อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์นะคะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถบัสแล้วนะคะ มาพร้อมกับตั๋ว Flixbus แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้ออาหารที่แมคคาเฟ่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินบนรถกันตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ใกล้ละรถใกล้จะออกรถออกเจ็ดโมงห้าสิบนะคะ แดดแบบว่าเปรี้ยงมากทุกคน อากาศประมาณเก้าองศาเย็นสบายนะคะ เดี๋ยวเราขอเอากระเป๋าเข้าไปใกล้ๆก่อน นี่ค่ะ นี่นะคะคือรถบัส ดูตรงนี้นะตามเวลาเจ็ดโมงห้าสิบนะคะ Flixbus เอ็น ศูนย์ ห้า นะคะ จะตรงกับในตั๋ว แล้วก็ไป COPENHAGEN นะคะ ขึ้นรถมาแล้วนะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบเก้านะคะ น้ำหนักนะมันจะได้ ยี่สิบ โล ตอนแรกเราก็คิดว่าไม่เกินหรอก เพราะว่าตอนมามัน สิบเก้า ใช่ไหม แต่ว่าลืมไปว่าเริ่มมีของฝากที่มันเริ่มหนักนะคะ ยี่สิบสาม นะคะ add เพิ่มไปอีก สิบสอง ยูโรนะคะ ใครที่น้ำหนักเกินก็มันเอาขึ้นได้นะ แต่ว่าก็จ่ายเงินเพิ่มเอาใช้เงินแก้ปัญหานะคะ ตอนนี้รอรถออกนะ เรานั่งที่ หก เอ กับ หก บี นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าบนรถมีอะไรบ้าง ปลั๊กจะไม่ได้อยู่ด้านบนแล้วนะ ปลั๊กจะอยู่ด้านล่าง มีแบบ ยู เอส บี สองอัน แล้วก็เป็นปลั๊กอันหนึ่ง มีที่วางของนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการกับเจ้าแม็ก แล้วก็บรรยากาศในรถ เป็นหลังคาเปิด โปร่งๆ สิบโมงห้าสิบสี่ค่ะ รถออกแล้วตอนนี้รถบัสมาอยู่บนเรือแล้วนะคะ ตรงที่เราอยู่คือตรงนี้ เมื่อกี้คือเราเข้าห้องน้ำแล้ว ฝั่งซ้ายจะเป็นอาหารนะคะ โซนอาหารเป็น Food Express แล้วก็จะมีโซนช้อปปิ้ง อ๋อ มี Food มี Food Express อีก มี Travel Shop มี Coffee อ่า มีโซนเล่นเกมของเด็กๆ อืมไปดู เข้าไปดู Travel Shop ดีกว่า โอ้โห ทุกคนน้ำหอมเต็มเลย อ่า มีไหม ทุกคนไปรับลมทะเล Thank you นะคะ โอ้โห ลมตึง ทุกคน ออกแล้วออกจากไปจ้า ว่าแบบญี่ปุ่นอ่ะ นะคะ เราก็กลับมาขึ้นรถ สิบเอ็ดโมงสามสิบสามนะคะ ถึงฝั่งแล้วค่ะ ประตูกั้นเปิดแล้ว เป็นคันแรกที่ออกเลย ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอก สิบเก้า องศานะคะ แดดเปรี้ยงๆ นี่ก็เป็นรถที่รอข้ามไป เมื่อกี้ลงไปโดนตรวจคนเข้าเมืองมานะคะ มีคุณทหาร มีคุณตำรวจ เอากระเป๋าลงไปกองทั้งหมด แล้วก็ ตรวจนะคะ น้องหมาก็มาเดินวนๆดมกระเป๋าดมคน คือระบบรักษาความปลอดภัยดีมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจกับทหารก็บอกว่าไม่ต้องกลัวมัน nice แต่แบบเออคือลงไปแล้วมันน่ากลัว ก็เลยบอกเขาว่าเออเรามาเป็นมาครั้งแรกอะไรอย่างงี้เขาบอกเออโอเคขอให้แบบสนุก แต่ว่าเจอแบบนี้หนูก็แอบตกใจนิดนึงค่ะ เที่ยงสิบหกค่ะ ออกจากจุดด่านตรวจแล้วไป Denmark
Nee, Ingo-Tankstelle.
จริงๆเราต้องถึงจุดหมายแล้ว ตอนนี้ยังไม่ถึงเดี๋ยวมาดูว่าจะ delay ไปกี่นาที ลงรถบัสจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป ยี่สิบสอง นาทีนะคะ เอากระเป๋าไปฝากที่ที่พัก เดี๋ยวรอลุ้นดูว่าจะเช็คอินได้ไหม เผื่อเช็คอินได้จะได้เก็บของเลยทีเดียว ขอแบกกระเป๋าลากไปก่อนนะ ยี่สิบสอง นาทีนะคะ ลากกระเป๋ามา ยี่สิบ กว่านาที ยังเช็คอินไม่ได้นะคะ เช็คอินได้บ่ายสามนะคะ ห้องยังไม่พร้อม เราจะพักที่ Good Morning Hotel นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวพอไปหาอะไรกินก่อน มาดู COPENHAGEN ระหว่างทางนะคะมาทำความรู้จักกับ Denmark นะคะ COPENHAGEN Denmark ใช่ป่ะได้ยินตั้งแต่เด็กๆละนมไทย Denmark แต่จริงๆเขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเท่าไหร่นะคือที่โคเปนอะ Denmark อะมันมีนมมีชีสดี แต่มันก็อาจจะไปบังเอิญกับแบบที่เขาเอาไปตั้งแบบนมไทย Denmark เราก็เลยแบบได้ยินแบบว่าชื่อเสียงทางนี้นาน เดี๋ยวไว้ต้องลองแบบชิมหาชีสชิมแบบว่านมชีสที่นี่นะคะ เพราะบอกว่าที่เนี่ยเขาเลี้ยงวัวพันธุ์ดีก็อาจจะเกี่ยวกันนิดหน่อยแหละแต่ว่า มันก็อาจจะเป็นความบังเอิญในความชื่อของไทย Denmark ของเรา Denmark อะค่ะมันจะอยู่ตรงยุโรปเหนือนะ จริงๆมันจะมีแบบว่าฟินแลนด์ไอซ์แลนด์นอร์เวย์สวีเดนนะคะ แล้วจริงๆมันมีหมู่เกาะแฟโรด้วยที่แบบเพื่อนเราไปมาสวยมากแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้เราขอแบบเที่ยวในเมืองในเมืองกันก่อนนะ Denmark นะคะก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่แบบใช้จักรยานนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเนเธอร์แลนด์แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งพาหนะที่แบบเขาใช้กันเพราะว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยขนส่งก็ดีคนก็เลยจะไม่ค่อยได้ใช้รถเท่าไหร่ อันนี้คือวันอาทิตย์นะคะ ตอนบ่ายสองครึ่งรถก็ไม่ได้เยอะนะ ค่อนข้างโล่งเลย ส่วนใหญ่คนจะเดินปั่นจักรยาน Denmark นะคะก็มีใช้ระบบประชาธิปไตยนะเหมือนเหมือนบ้านเรานะคะ มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วก็อยู่ใต้ ภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งแบบรัฐบาล Denmark อะเป็นระบบรัฐสภาเดียว มีสมาชิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะคะ ที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็มีวาระในการดำรงตำแหน่งอ่ะสี่ปี ก็จะมีนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะคะทำหน้าที่บริหารประเทศ การปกครองแบบเก่าของ Denmark นะคะ เขาจะมี สิบสาม มณฑลแล้วก็อีก สาม เทศบาลนครนะคะ ที่ไม่ขึ้นกับมณฑลใดเลยก็โค COPENHAGEN ก็เป็นหนึ่งในสามนะคะ ที่เป็นเทศบาลนครนะที่ไม่ขึ้นกับมณฑลใดเลย เราเดินข้ามถนนมานะคะ เดี๋ยวขอหาอะไรกินใน Tivoli Food Hall ก่อนนะ ก่อนที่จะเข้าไปในสวนสนุกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูว่าด้านใน มีอะไรน่าทานบ้าง มีเป็นแบบเบอร์เกอร์ มีเป็นหลายๆร้านรวมกันอยู่ พิซซ่า ขอเดินเลือกก่อนนะ อืม ค่ะ เป็นแบบเฟรนช์ฟราย คนขอเลือกก่อนนะ หลายร้านมาก มีแบบเบอร์เกอร์ มีผัดไทยด้วยค่ะ มีอาหารไทย มีผัดไทย แล้วก็เมื่อกี้เดินผ่านมา มีแบบเป็นที่อาหารขึ้นชื่อที่เป็นแซนด์วิชหน้าเปิด เป็นแซนด์วิชหน้าเปิด เมื่อกี้ที่เราเลือกกันนะคะ เราเลือกมาเป็น smørrebrød นะคะ ที่เป็นอาหารกลางวันสไตล์ Denmark นะคะ ที่เขาบอกขาดไม่ได้เลย เป็นแซนด์วิชหน้าเปิดนะคะ ซึ่งแต่ก่อนอ่ะ เขาบอกมันเป็นอาหารที่แบบว่าคนงานอ่ะเขาแบบเอามา แต่ว่าหลังๆเขาก็มาแบบทำให้มันสวยงามของเกดจะเป็นแซลมอนนะคะ เป็นสลัดแซลมอนของพี่อ้านเป็นแบบกุ้งแบบกุ้งแบบตะโกน แล้วก็เราถามว่าแบบโคลาโคลาเลยไหมโค้กเลยไหมรสชาติเหมือนกันไหม
อืม ใช่แต่ใช่เหมือนกัน แต่เขาบอกว่านี่เป็นเวอร์ชั่น Denmark
ของ Denmark นะคะทุกคน แล้วก็เราใช้บัตรเป็นแบบ Planet อ่ะ มันใช้ไม่ได้ทั้งสองคนเลยแต่ถ้าเป็นเดบิตอ่ะ
มันมันก็มันน่าจะได้แหละ ถ้ามันเป็น add เงิน แต่ว่ามันเราแลกเงิน Denmark เข้าไปไม่ได้ไง เพราะไม่มีค่าเงิน Denmark ให้เราแลก
อืม นั่นแหละทุกคน มันใช้บัตร Planet ไม่ได้นะคะก็จะเป็นเดบิตหรือใครมีบัตรเครดิตก็ใช้ได้นะคะทุกคน
ก็ใช้เดบิตเอา หรือเครดิต
มื้อนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ หนึ่งพันหกนะคะ ก็น่าจะจริงแบบที่คุณลุง
คิดกลมๆอันนี้น่าจะชิ้นละประมาณเจ็ดร้อยเนาะอ่ะอ่ะอ่ะเจ็ดร้อย
อ่าใช่ หกร้อยกว่า เจ็ดร้อย
อันนี้คือร้อย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยห้า ร้อยแปดสิบ
ประมาณนี้ทุกคน
แพงดีทุกคนน้ำแพง
แพงจริงๆด้วยอย่างที่คุณลุงบอกเลยว่า
เราจะไม่กินอะไรแล้ว
ที่นี่แพง เราเห็นเซเว่นเดี๋ยวไปดูเซเว่นนะเผื่อเซเว่นมีของถูก
มื้อเดียว
ขอกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปในสวนสนุกกัน แล้วไปค่ะ เข้าสวนสนุกกันไม่รู้ว่าเข้าทางนี้ได้เลยไหม ค่ะ อิ่มแล้วเดินเที่ยวเล่นในสวนสนุกทิวอลี่กัน อุ้ยเขามีโชว์ตรงนี้พอดีที่เราได้ยินเสียงร้องเพลงอยู่อะตรงนี้เอง โอ้อลังมาก
แดดเดี๋ยวคนเยอะมากเลย
<sighs> ทุกคน มันคือวันอาทิตย์เนาะ ซึ่งห้างห้างที่นี่ไม่แน่ใจว่าปิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่ามองไปทุกคน คนแบบ ยุบยับไปหมด
Prøv at høre, familie, det kan ikke passe det her. Det er noget værre overrated, det siger jeg bare. Nå, vi tager et sidste nummer.
ตรงนี้มันเหมือนโซนจีนเลย
Så, så det er jo rigtigt godt. Det er, øh, det er simpelthen øh, taget lige ud fra Bibelen.
จริงๆเขามีเก้าอี้ให้นั่งข้างหน้านะคะ แต่ว่าคนเยอะเต็มแล้วก็ยืนกันดูรอบนอกแบบนี้
Man ser, at Jesus
ขอตากแดดก่อนตอนนี้อุณหภูมินี้น่าจะเลขตัวเดียวหรือยังก่อน
Og lige pludselig
สิบสององศาค่ะ ทุกคนเขาก็แบบว่าขยบขยับหรือว่า
Early.
Sunday morning, as the new day.
สวนสนุกทิโวลีนะคะ เป็นสวนสนุกเก่าแก่นะคะ มีมากว่า สองร้อย ปีแล้วนะคะ สถานที่นี้นะเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายสวนสนุกทั่วโลกเลยนะคะ รวมถึงดิสนีย์ด้วยนะ ปราสาทอันนี้ก็มีคล้ายๆความแบบของจัสมินอะ ผู้ก่อตั้งเขานะคะ ได้แรงบันดาลใจจากสวนสนุกแห่งนี้นี่แหละค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบว่าเป็นแบบ เป็นคอนเสิร์ตเหมือนมีร้องเพลงอะไรอยู่หลายๆจุดเลย เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงโซนนู้นใช่ไหมที่เป็นออกจีนๆทางนี้ก็มีอีกหนึ่งเวทีนะคะ นี่นะคะคือ Tivoli Gospel Festival นะคะเขามีตาตารางแสดงโชว์เลยนะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ยาวไปเลยนะ โหเรามาถูกวันมากคึกคักมากเป็นวันอาทิตย์ที่คึกคักมากมีจนถึงห้าโมงสิบเลยอะ คึกคักมากทุกคนแล้วทุกคนก็จอยแบบตบมือไปด้วยกันอะ feel good มาก
Tusind tak skal I have.
โอลี่นะคะ เป็นทั้งสวนสนุกแล้วก็สวนสาธารณะค่ะ ใหญ่กลางใจเมืองเลยทุกคน ข้างหลังนี้คือ feel เหมือนแบบ <laughs> มันจะมันมันไม่น่าใช่ม้าหมุนมันมันเรียกว่าเครื่องเล่นอะไรแต่คือแบบ หมุนอยู่อย่างเงี้ย ปิวปิววิววิวอยู่ตรงนี้เลย ข้างๆกับน้ำพุ น่าสนุกอยู่นะ แล้วก็แอบแอบน่ากลัวอยู่นะ อยากรู้ราคาเครื่องเล่นนะ เดี๋ยวจะลองเดินไปดูว่า เครื่องเล่นนี้ที่เป็นเก้าอี้หมุนๆนี้นะคะ เท่าไหร่ น่าสนุกอยู่นะ ห้ามเอาโทรศัพท์กล้องนะคะ กระโปรงกระโปรงกระเป๋า ขอแอบดูราคาก่อน เท่าไหร่อ่ะสิบเอ็ดหรอ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าค่ะ ก็มาร้อยกว่าบาทนะทุกคน นี่นะคะ ก็แบบไปนั่งแล้วก็จะหมุนหมุนหมุน เราไม่ได้ซื้อแบบว่าเป็นตั๋วเครื่องเล่นมานะคะ เราซื้อแค่ค่าเข้าแล้วก็มาเดินชิลๆดูน้องสัตว์เหมือนมันเป็นสวนอย่างเงี้ย มันก็มีแบบว่าตามสัตว์เป็นแบบซุ้มๆให้ดู ไก่ตัวใหญ่มาก นั่งนะคะ ห้าสิบคนก็ประมาณสองร้อยห้าสิบก็นั่งรอที่ใครเข้าแถวรอตรงนี้ เดี๋ยวรถไฟจะมา ค่ะเผื่อใครอยากนั่งนะคะ ห้าสิบโครน นี่ร้านไอศกรีม นี่หรือเปล่าไอ้เครื่องเล่นรถไฟราง คน ไอศครีมน่ากินมาก Ben and Jerry
Double caramel brownie.
Ben and Jerry sweet mango คุกกี้ โอ้ยขอเลือกไอติม อุ้ยคาราเมลคิวี อืม เท่าไหร่นะ ประมาณ ถ้าหนึ่งสี่สิบสี่ห้ายี่สิบสองร้อย
ก็สี่สิบ สองห้าสิบทำไมไม่เอาสองล่ะ
สองร้อยประมาณประมาณลูกละสองร้อย นะทุกคน ดูก่อนนะ ได้มาแล้วค่ะ คาราเมลนะคะ with บราวนี่นะคะทุกคน ใส่โคนสี่สิบโคนนะคะ ก็ตีซะสองร้อยบาทนะคะ ชิมซิว่ามันจะขนาดไหน โอเค หอมคาราเมล หอมบราวนี่ โอเค สองร้อยยอม แต่แซนด์วิชหน้าเปิดเจ็ดร้อยยังทำใจไม่ค่อยได้ขอปรับตัวแป๊บนึง อ่ะ ดูบรรยากาศ สวนสนุกกันต่อ คนไปแล้วไปแล้ว แค่ดูก็เสียวไปด้วยแล้วเนี่ย อันนี้เป็น feel แบบคล้ายๆตกตึกนะคะ แต่ว่าให้ดึงกันเองอ่ะเราคุณพ่อคุณแม่ดึงกับเด็กๆ มีทั้งแบบเครื่องเล่นที่แบบน่ารักน่ารัก แล้วก็หวาดเสียวแบบรถไฟเหาะแบบนี้นะคะ อันนี้แบบตกตึกแบบผู้ใหญ่ค่ะ ขึ้นโดยเครื่องมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว สูงทะลุต้นไม้ไปแล้ว สูงมาก สูงทะลุต้นไม้ไปแล้ว โอ้ย สูงมาก โอ้ ใจจะวาย โอ้ย โอ้ยเสียวใจ อืม
ดู happy
เออ น้อง enjoy มาก มันมีหลาย feel มีแบบอันเล็กๆแบบเด็กๆนะคะอันนี้สำหรับผู้ใหญ่ <laughs> ผมเรามาเล่นแบบน้องน้อยนี่ขี่ยีราฟ เป็นแบบเหมือนม้าหมุนเป็นยีราฟหมุน โซนนี้ออกแนวแบบอินเดียอินเดียมีแบบเหมือนเป็นพรม เป็นหัวสิงโตนะคะ ด้านขวานี้เป็นอูฐ camel มีคนก็ต่อเยอะค่ะ คล้ายๆไวกิ้งบ้านเราแต่ว่าไม่ใช่อ่ะไม่รู้เรียกว่าอะไร มอนมอนซุนมอนซุนยังอะไรสักอย่าง อันนี้เก้าสิบนะคะเก้าสิบโครน สี่ร้อยห้าสิบเลยนะพวกเนี้ย
Kommer og henter dig. Vær klar, så snart Tivoli lukker til efteråret, så skal vi ud og sejle sammen.
มาดูกับเด็ก
Hiv højt dine venner. Skæg, Pingo, Pelle, Døgn og Pilskade. Så bliver du glad igen, hva'? Ej, hvor jeg glæder mig. Ej, hvor er jeg glad. Ej, hvor er jeg bare glad. Du er så glad.
ๆให้เด็กๆเข้าไปได้ด้วย
Hører I stadig efter, hvad jeg siger?
เอ อ
Hører alle efter, hvad jeg siger? Godt. Man kan også give Rasmus Klump en forsigtig high five, eller man kan vinke til ham. Det bestemmer man bare helt selv.
มี ไฮไฟ เข้าไปก่อนได้ ไฮไฟได้ด้วย <laughs> น่ารักมากเออให้กอดแล้วก็ให้ไฮไฟ <laughs> น่ารักมากทุกคน อบอุ่นมาก เล่นไปรอบนึงนะคะ สนุกมาก แล้วก็ข้างๆมีช็อปนะคะ ได้อ่าสายห้อยบัตรมาหนึ่งเส้นนะคะ หกสิบเก้า โคน เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่อันจะไปดูดนตรีนะคะ วงใหม่ ห้าโมงสิบนี่เขาแบบว่าเตรียมเตรียมตัวกันแล้ว เราหาพื้นที่จับจอง บางคนก็คือเอาเสื่อมาปูเลยนะ อีกประมาณสามนาทีนะคะ เราได้ดูแบบตอนเริ่มบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามาตอนแบบใกล้จบตลอดเลย แดดตอนห้าโมงนะคะ ค่ะ เรานั่งดูจากไกลๆนะคะ ตรงนี้มันจะมีแบบที่นั่งตรงแบบริมๆแบบเนี้ย เพราะเราไม่ได้แบบเตรียมผ้าอะไรมานะคะ บางคนมีแบบเป็นเก้าอี้ไม่แน่ใจว่าเช่ามาหรือเปล่า
I was lost in shame, could not get past my blame until he called my name. I'm so glad he chased me, darkness held me down, but Jesus pulled me out. I am no longer bound. I'm so glad he changed me.
รถไฟ มันคือรถไฟเหาะตีลังกาไม้นะคะ สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ นะคะ เป็นเครื่องเล่นเก่าแก่ของสวนสนุกเลยนะ แล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดได้ยินเสียงไหม เร็วมาก โอ้ยมันตีลังการอบด้านเลยอะ ไหวไหมถามใจเธอดูก่อน เออพี่อาเดี๋ยวเล่นเรือบัมแป๊บนึง <laughs> ทุกคน ปุ๊บ วับ เดี๋ยวไปดูราคากันก่อน สิบโคนค่ะทุกคน เก้าห้าสี่สิบห้า ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าบวกแวตก็ประมาณ ห้าร้อย นะคะ
ทำไมลงมาช้า
มันเร็วมากเป็นรอบที่สองที่ขึ้นไปอันแรกยังไม่ใช่เป็นรอบที่สองรอบที่สองของอันนี้ มันเร็วมากทุกคน
ไม่แต่ไม่ใช่รอบเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่อันเมื่อกี้มันมันจะมีสองขบวนอะถัดกัน
แล้วทำไมยูออกมาช้า
ไม่ก็เพิ่งออกมาเนี่ยเพิ่งเพิ่งเสร็จ มันมีสอง
ยูนั่งหน้าไม่ใช่เหรอ
ใช่หน้าสุดมีสองขบวน มันต้อง
ก็เห็นเห็นอยู่แต่ว่ายูไม่เห็นยูออกมาเลย
มันต้องรอขบวนแรกออกไปก่อน มันมีสองขบวน ปล่อยขบวนแรกแล้วรอเข้าเข้ามา
อ๋อ
เร็วมากแค่เทียบกับที่เล่นเอ่อน้องน้องเก้าอี้ม้าหมุนเมื่อกี้น่ะ เท่ากับสองรอบ มันเร็วแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบโอ้โหแหกปากไม่รู้ได้ยินเสียงเข้ามาถึงในกล้องหรือเปล่า มันเสียวมากมัน
สนุกไหม
สนุกแต่เสียวมาก
นั่งหน้าใช่ไหมยูนั่งหน้าเออ
หน้าสุดหน้าสุดซ้ายสุด คนผู้ชายข้างๆก็คือไม่กรี๊ดเลยอีนี่แหกปากแบบสุดฤทธิ์ตอนแรกก็โบกมือก็ให้กับคนข้างบนบน tower พอสักพักนึงก็แล้วตอนมันเลี้ยวอ่ะมันเสียวแบบมันมันแคบอ่ะ ทุกคนเขาแข่งม้าแต่เหมือนว่าแบบต้องโยนโยนบอลให้มันลงรูอ่ะม้ามันจะไปข้างหน้า
คนพาฟเนี่ยคือคนภาพเนี่ยคือแบบว่าต้อง
ทุกคนเมื่อเช้าที่เมื่อบ่ายดิไม่ใช่เมื่อเช้า เมื่อบ่ายตอนที่เราเข้ามามีการแสดงใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือปิด เป็นรูปหางนกยูงสวยมาก ตอนนี้ก็คือเย็นมาก นี้หกโมงสี่สิบห้านะคะ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย เราน่าจะเดินมารอบสวนสนุกแหละ มันปิดสี่ทุ่มเลยนะคะ ช่วงกลางคืนน่าจะมีเปิดไฟแต่ว่ามันไม่ไหวแล้วว่ามันหนาวมากเลยอะ ตรงที่มีแดดอะยังพอโอเค แต่ตรงที่ไม่มีแดดก็คือ หนาวมาก ตอนแรกว่าจะกลับมากินที่ Tivoli Food Hall เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามาดูแล้วเดินวนๆดูแล้วมันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปดูเซเว่นในสถานีว่ามีอะไรให้กินบ้าง ไป ไป ทุกคน ตรงนี้เขาไม่มีไฟนะคะ เราก็รีบไปค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็ใช้จักรยานกันแน่นๆ
อยู่เลนฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวเราเข้าวาร์ปเข้าไปดูข้างใน ทุ่มเจ็ดนาทีค่ะ วาร์ปเข้ามาในสถานีแล้วค่ะ ยังมีร้านเปิดอยู่บ้างนะ บางร้านก็ปิดแต่ว่าเซเว่นยังเปิด เดี๋ยวพาเข้าไปดูในเซเว่น นี่ไงมีแบบชอบมากเลยที่เขาขายดอกไม้อ่ะ มีข้างในก็มี นี่น้ำ น้ำจะอยู่ที่ ห้าเก้าห้าหกสิบหกห้าฮะ หกห้าสามสิบขวดละสามร้อยเลยเหรอ น้ำขวดใหญ่สามร้อยเลยเหรอ แล้วถ้าขวดเล็กอะสี่สิบสี่ห้ายี่สิบขวดละสองร้อย
ทูเหรอทูเหรอ
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค สองขวดก็ยังชั่วตกใจ โอ้ย มี Slurpee เยอะมาก สตรอเบอรี่ shake ก็มีทุกคน ขอหาอะไรกินก่อนนะ มีแบบเป็นสลัดอะไรก็มี โอ้ เป็นพิซซ่าเป็นไก่อย่างนี้ก็มี อุ้ย ฮอทดอก ดูก่อนนะ มีชีสหรือเปล่า ทุกคนอลังมาก ประมาณนี้นะคะ ให้ดูคร่าวๆนะ โซนหนังสือ ขอเราไปเลือกก่อนนะ พี่อ้านมาโซนนี้แล้วค่ะ
ข้าวเบิร์ด เรามาต้นบ้านเขาแล้วเราต้องกินสิครับ
ของเขาคืออะไรคะ
ข้าวเบิร์ดค่ะ ที่คุณที่เขาสร้างนางเงือกไงคะ
ไข่ใส มีให้เลือกสรรมากมายหลากหลาย อันนี้ใส่น้ำผลไม้ กาแฟ อุ้ยโยเกิร์ต ขอดูโยเกิร์ตก่อน
รอดแล้วทุกคน
มาจากเซเว่นนะคะ ของเกดเป็นฮอทดอกนะคะ อันนี้ สามสิบเก้า โครนนะคะทุกคนวิอ้านน้ำ original เหมือนกัน แต่ว่ามันคือ
โซดาสามสิบสี่
น้ำโซดา เดี๋ยวนี้เขาชอบกินน้ำซ่าๆกันอ่ะคนที่เนี่ยแต่ว่าเราอาจจะไม่ชินเองแหละทุกคน เซเว่นยังเปิดอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวขอ อี พี นี้เดี๋ยวขอปิดที่ สถานีนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะไป รีวิวโรงแรมให้ดูนะคะ ที่เราพักที่โคเปน